เวลาไหลผ่านไม่เคยหยุดไม่เคยรอใครและทุกช่วงเวลาย่อมมีความสำคัญตราบใดที่คนเห็นคุณค่าของเวลาถ้าคุณหมางเมินต่อเวลาระวังจะเสียใจภายหลังสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Time Trap 2017 ฝ่ามิติกับดักเวลาพิศวงหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram ไม่รอช้าเรามาเปิดเรื่องกันที่ดร.เจสันฮอปเปอร์เขาเป็นนักธรณีวิทยาที่มีความสามารถถึงแม้จะมีทุกอย่างรอบด้านเขาก็ยังคงไขว่คว้าค้นหาสิ่งที่ขาดหายในชีวิตนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าครอบครัวเนื่องจากครอบครัวเขาหายไปอย่างปริศนาณเทือกเขาเหล่านี้ยามว่างเขามักจะออกมาสำรวจเพื่อตามหาครอบครัวและแล้ววันนี้ก็เป็นการดีเขาได้เจอเบาะแสเป็นรถปริศนาที่จอดทิ้งร้างเอาไว้น่าจะถูกทิ้งนานนับศตวรรษซึ่งณเทือกเขาเหล่านี้มีช่องโพรงและถ้ำมากมายเรียงรายถ้ำใดถ้ำหนึ่งอาจจะมีครอบครัวของเขารออยู่ก็เป็นได้เพราะว่าภายใต้แผ่นเปลือกโลกมันมีเขาวงกตที่ซับซ้อนวกวนยากต่อการเข้าใจและเขาก็ได้ไปเห็นรูถ้ำหนึ่งที่น่าสนใจอย่างมากเมื่อสอดส่องเข้าไปด้านในก็ได้เห็นบุคคลหนึ่งยืนเด่นเต็นตระหง่าอยู่ข้างในทักทายก็ไม่ตอบแต่ชายผู้นั้นมีปืนข้างกายฮอปเปอร์รู้ดีว่ามันอันตรายเลยขอถอยกลับไปเพื่อตั้งหลักก่อนจะโทรตามแจ็คกี้นักศึกษาคู่ใจที่พอมีความสามารถด้านธรณีวิทยาไม่ต่างกันบอกแจ็คกี้ให้จัดเตรียมของและที่สำคัญห้ามบอกเทเลอร์ล่ะฉันไม่อยากให้เขามาด้วยในงานนี้เทเลอร์เป็นคนใจร้อนและเมื่อฮอปเปอร์กลับไปถึงบ้านปรากฏว่าเทเลอร์ก็รู้เรื่องนี้และพร้อมเตรียมตัวไปกับเขาจัดเตรียมสัมภาระซะเพียบพร้อมด้วยความที่ฮอปเปอร์ไม่อยากให้เทเลอร์มาด้วยเขาเลยเปลี่ยนแผนตัดสินใจมาคนเดียวก็ได้งานนี้น่าจะไม่เกิน3วันเมื่อเขาได้อุปกรณ์มาหมดแล้วฮอปเปอร์ก็กลับมาที่เทือกเขามาสำรวจถ้ำเดิมที่มีผู้ชายคนนั้นแต่แล้วตะโกนเรียกยังไงเขาก็ไม่ตอบยืนนิ่งอย่างกระถูกแช่แข็งเมื่อไปสำรวจใกล้ๆฮอปเปอร์ก็ต้องหยุดชะงักจากผนังที่เขามองไม่เห็นมันมีบางสิ่งกั้นเขาเอาไว้แต่ผนังนี่มันก็ไม่ได้แข็งอย่างที่คิดมันนุ่มนิ่มพอสัมผัสได้แล้วไฉนสายตามนุษย์ถึงมองไม่เห็นกำแพงอากาศนี่และเมื่อเขาก้าวข้ามกำแพงนี้ไปเขาก็ไม่กลับมาอีกเลยตัดภาพมาที่เทเลอร์หลังจากที่รู้ว่าฮอปเปอร์ไม่กลับมาเขาก็หวั่นใจและบอกให้แจ็คกี้เตรียมตัวเราจะออกไปตามหาเขาณเทือกเขาที่มีรัศมีมากกว่า100 ไมล์แต่จะไปตอนนี้มันก็เร่งด่วนเกินไปพวกเขาไม่มีรถจะทำยังไงได้แจ็คกี้หมดซึ่งหนทางแต่แล้วไอเดียก็มักจะมาในยามคับขันแจ็คกี้นึกขึ้นได้ว่ามีใครที่จะพอหยิบยื่นรถให้นั่นก็คือคาร่าแฟนสาวของเทเลอร์เทเลอร์ก็ไม่อยากรบกวนแฟนสักเท่าไหร่แต่เมื่อจนมุมก็ต้องร้องขอซึ่งคาร่าก็ไม่ปฏิเสธยินดีให้ยืมรถและลุยทริปไปด้วยกันแต่เมื่อคาร่าจะไป ก็ต้องมีคนติดสอยห้อยตาม นั่นก็คือวิสน้องสาวของคาร่าขอไปศึกษาเทือกเขาเพื่อเขียนรายงาน อีกทั้งยังมีเฟอร์บี้หนุ่มน้อยผู้รักการผจญภัย อยากรู้อยากเห็นก็ขอติดสอยห้อยตามไปด้วย การรวมทัพของเด็ก5คน เริ่มออกเดินทางอย่างน่าตื่นเต้น เฟอร์บี้ถึงแม้จะเป็นเด็กน้อยและเล็กที่สุดในกลุ่ม แต่เขามีความสามารถเรื่องอุปกรณ์มากพอสมควร แถมยังมีกล้องให้บันทึกภาพ เขาคิดว่านี่เป็นการผจญภัยเลยพร้อมจะอัด vlog เพื่อนำเรื่องราวนี้ไปเผยแพร่ เมื่อไปถึงที่หมาย ผู้ใหญ่ทั้ง3ก็เริ่มออกสำรวจ ส่วนเด็กๆก็เอากล้องขึ้นมา ดีจ้ะตัวเอง หนูดีใจมากที่ทุกคนดูคลิปนี้อยู่วิสและเฟอร์บี้คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสนุกต่างจากแจ็คกี้และเทเลอร์ รวมถึงคาร่าที่ออกสำรวจ จนเจอกับรถปริศนา ซึ่งในรถมันก็มีสมุดบันทึกอยู่ด้วย และบันทึกนี้ก็มีชื่อเจ้าของของมัน ซึ่งมันเขียนว่าฮอปเปอร์หนังสือนี้เป็นของตระกูลฮอปเปอร์หรืออาจจะเป็นของเครือญาติของดรเจสันฮอปเปอร์คนที่พวกเขาตามหาอยู่ก็เป็นได้ นี่เป็นหลักฐานชั้นดีที่บ่งบอกว่าพวกเขามาถูกทาง และด้วยความซุกซนของเฟอร์บี้ทำให้เขาได้เจอกับเชือกเส้นหนึ่งที่ร้อยผ่านรถคันนี้ตรงดิ่งไปยังหลุมถ้ำเมื่อเจอก็ไม่รีรอรีบเข้าไป แต่ดูน้อยเฟอร์บี้กลับกลัวแมงมุม เลยขอรออยู่ด้านนอก ปล่อยให้สี่คนที่เหลือออกไปสำรวจ ซึ่งเชือกนั้นมันก็นำทางไปสู่ปลายทาง ซึ่งเป็นช่องเหวที่เวิ้งว้าง มองไม่เห็นภายใน งานนี้เลยต้องงัดทักษะการปีนป่าย ซึ่งทั้งสี่ก็พอมีความสามารถอยู่บ้าง เริ่มต้นคนที่อาสาไป นั่นก็คือหนูน้อยวิสและแจ็คกี้ที่มีความสามารถการปีนป่ายมากที่สุดในแก๊ง แต่พวกเขาหายไปนานนม เรียกไปก็ไม่ตอบรับ เทเลอร์ที่อยู่ด้านบนก็หวั่นใจ เอาไงดีล่ะคาร่า จะรออยู่ตรงนี้เลยลงไปดูด้วยตาตัวเอง พวกเธอเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ตะโกนก็ไม่ตอบ อะไรกันล่ะครับเนี่ย เทเลอร์หวั่นใจ กลัวว่าเด็กน้อยและเพื่อนร่วมงานจะเป็นอันตราย เลยจะลงไปด้านล่าง แต่คาร่าก็ขอไปด้วย ถึงแม้เทเลอร์จะห้ามปราม แต่คาร่าก็ไม่สน น้องฉันอยู่ด้านล่าง ไม่ให้ฉันไปดูได้ยังไง ทั้งสองปีนป่ายลงไปอย่างใจเย็น แต่แล้วเมื่อถึงระหว่างทาง พวกเขากลับสัมผัสได้ถึงความชื้นที่แปลกประหลาด กับพนังอากาศที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่ก็ยังรู้ว่ามันมีอยู่แน่ๆเช่นเดียวกับสิ่งที่ดร.ฮอปเปอร์ได้เจอ ฮอปเปอร์เข้าไปในถ้ำนั่น เพื่อไปเจอพ่อหนุ่มคาวบอยที่มีปืน แต่แล้วเมื่อเขาก้าวย่างเข้าไป ทุกสิ่งกลับเปลี่ยนแปลง ชายคนนั้นวิ่งหนี และมีเสียงดังกึกก้อง ฮอปเปอร์สัมผัสได้ถึงอันตราย เดินต่อไปอาจจะเป็นกับดักสู้ออกมาดีกว่า ฮอปเปอร์เดินออกมาจากถ้ำในยามวิกาลเขารู้สึกว่าเขาเพิ่งเข้าไป แล้วทำไมตอนนี้มันค่ำมืดดึกดื่นล่ะ เวลามันจะไหลเร็วเกินไปไหมฮอปเปอร์รีบดิ่งตรงไปที่รถ การอยู่ในป่าในยามวิกาลมันคงไม่ดีสำหรับตัวเขา แต่รถของเขาก็มีต้นไม้มากมายมาลายล้อม อย่างกระถูกจอดทิ้งร้าง ทั้งที่เขาเพิ่งเข้าไปไม่กี่นาทีเอง และเมื่อลองสตาร์ทรถ รถก็สตาร์ทไม่ติด แบตเตอรี่น่าจะหมด งานเข้าละสิทีนี้ฮอปเปอร์ต้องรีบขอความช่วยเหลือ เมื่อสำรวจไปรอบด้าน ก็ได้เจอกับรถคันหนึ่งที่จอดทิ้งเอาไว้ เขาก้าวเข้าไปและตะโกนถามว่ามีใครอยู่ไหม ผมต้องการความช่วยเหลือรถของผมแบตหมดและเมื่อเขาไปดูก็ไม่เจอกับใครและที่สำคัญรถคันนี้มันคุ้นๆเปิดดูด้านในมันคุ้นยิ่งกว่าเนื่องจากเขาได้เจอกับกระเป๋าที่มีตราสัญลักษณ์ของอุทยานบ่งบอกว่านี่เป็นกระเป๋าของแจ็คกี้ความรู้สึกในใจของฮอปเปอร์คิดอยู่ว่าไปต่อก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงรถก็สตาร์ทไม่ติดลูกน้องก็ออกมาตามหาเขาเขาเลยคิดว่าลูกน้องอาจจะอยู่ในถ้ำส่วนใดส่วนหนึ่งเนื่องจากถ้ำนี้มันมีทางเข้ามากมายเลยเข้าไปตามลูกน้องกลับเขาใช้แท่นเรืองแสงวางทิ้งเป็นทางเพื่อสร้างเป็นจุด mark แต่แล้วเมื่อเขาโยนไปแท่งเรืองแสงกลับลอยล่องอยู่ในอากาศอย่างกับมีบางอย่างหยุดเอาไว้หยุดโดยไม่มีอะไรกั้นก่อนที่มันจะตกลงพื้นนั่นเป็นกำแพงอากาศที่เขายังหาคำตอบไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรตัดภาพกลับมาที่เทเลอร์และคาร่าพวกเขามาถึงก้นถ้ำซึ่งตรงนั้นก็มีวีสและแจ็คกี้รออยู่คาร่ารีบบ่นน้องสาวว่าทำไมเมื่อกี้พี่ตะโกนแล้วไม่ตอบเรียกหาอยู่นานกว่า10 นาทีทำไมพวกเธอไม่ส่งเสียงบ้างซึ่งเทเลอร์ก็สงสัยเหมือนกันซึ่งวิสก็ตอบพี่สาวไปว่าหนูไม่ได้ยินอะไรสักหน่อยเราเพิ่งลงมาเองนะนานซะที่ไหนกันพี่คงเป็นห่วงวิสมากเกินไปห่างกันไม่ทันไรก็คิดถึงกันซะแล้วในเมื่อปรับความเข้าใจกันแล้วทั้งหมดก็ออกแยกย้ายเพื่อสำรวจทันใดนั้นเองเสียงดังกึกก้องก็ลอยมาตามอากาศในนี้มันต้องมีสิ่งมีชีวิตหรืออะไรสักอย่างที่สามารถคำรามแบบนี้ได้เมื่อรู้แล้วว่ามันอันตรายก็ไม่รีรอรีบปีนกลับขึ้นไปโดยแจ็คกี้ชำนาญการในการปีนมากที่สุดเธอจะเป็นคนนำเองแต่ปีนไปได้ไม่ถึงครึ่งทางจู่ๆเชือกมันก็ขาดแจ็คกี้กำลังตกมาจากความสูงเทเลอร์เห็นแล้วไม่รีรออาแขนรับตัวเพื่อนสาวนานทำให้เขาโดนทับไปด้วยแจ็คกี้บาดเจ็บที่เท้าอาจจะแค่แพลงแต่มันก็รุนแรงน่าดูถึงขั้นเดินไม่ไหวส่วนเทเลอร์กระดูกที่มือของเขาหักจากการที่รับตัวแจ็คกี้เมื่อกี้ตายตายตายเห็นตัวแค่นี้แจ็คกี้ก็ตัวหนักเหมือนกันนะเนี่ยพวกเขายังพูดติดตลกในสถานการณ์ที่คับขันและทันใดนั้นเองเชือกที่ห้อยจากด้านบนมันก็ค่อยๆตกลงมาทีละเส้นทีละเส้นพวกเขาตกใจมากและคิดว่านี่เป็นการล้อเล่นจากเฟอร์บี้ที่รออยู่ด้านบนไม่เอาหน่าเจ้าหนูน้อยไม่เล่นนะเว้ยโธ่เฟอร์บี้ไอเด็กเปรตวีสก็เอาวิทยุขึ้นมาเพื่อติดต่อไปหาเฟอร์บี้แต่ติดต่อไปยังไงเฟอร์บี้ก็ไม่ตอบมาเสียทีแถมตอนนี้คนที่ปีนป่ายเก่งมากที่สุดทั้งแจ็คกี้และเทเลอร์ก็ต่างบาดเจ็บถ้าจะให้ปีนสดๆขึ้นไปโดยที่มีเชือกแล้วก็คงจะอันตรายน่าดูแต่ยังไงพวกเราต้องหาทางออกมันสูงตั้ง90 ฟุตถ้าพลาดก็เท่ากับตายและในจังหวะที่พวกเขาโต้เถียงเขามีเสียงกระซิบดังออกมาจากถ้ำซึ่งมันเป็นเสียงที่มาจากวิทยุหรือว่าเจ้าหนูน้อยเฟอร์บี้จะตกลงมาด้วยเทเลอร์ติดต่อไปถามว่านั่นใครใช่เฟอร์บี้หรือเปล่าปลายสายได้ตอบกลับมาว่าใช่ถึงแม้มันจะยืนยันว่าเป็นเฟอร์บี้แต่เสียงไม่ใช่เสียงของเจ้าหนูน้อยแน่ๆพวกเขาเริ่มคิดว่าคนที่ตอบกลับมาอาจจะเป็นคนอื่นหรือว่าจะเป็นด็อกเตอร์ฮอปเปอร์ตอบหน่อยว่านั่นใคร และปลายสายก็ขอร้องว่าช่วยด้วยนานทำให้เทเลอร์เป็นห่วงและคิดอยากออกไปสำรวจถึงแม้จะรู้ว่ามันอันตรายซึ่งเมื่อเทเลอร์จะไปใครจะรั้งก็ไม่ฟังคาร่าและวิสเลยขอติดสอยห้อยตามไปด้วยทิ้งให้แจ็คกี้ต้องอยู่คนเดียวเนื่องจากเธอเดินต่อไปไม่ไหวแล้วเทเลอร์คาร่าและวิสเดินไปตามทางจนเห็นโพรงหนึ่งที่สามารถปีนป่ายได้มันไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่แถมด้านบนยังมีแสงสว่างอยู่ถ้าลองปีนขึ้นไปอาจจะรู้ว่าด้านบนเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงติดต่อเฟอร์บี้ไม่ได้ซึ่งคาร่าและวิสยังพอมีแรงร่างกายก็สมบูรณ์เหมาะสมกับการปีนมากที่สุดวิสจะลงมือเองแต่พี่สาวก็ตอบว่าไม่น้องรออยู่ด้านล่างนี่แหละเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเองคาร่าปีนป่ายขึ้นไปบนหินพร้อมจะขึ้นไปหาทางออกแต่ก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็นอยู่เบื้องล่างเธอร้องไห้ทันทีหลังจากที่มองสิ่งนั้นซึ่งเทเลอร์ก็หวั่นคาร่าเห็นอะไรกันแน่และเมื่อเทเลอร์อ้อมไปดูหลังหินเขาก็ต้องผวาเหมือนกันกับสิ่งที่ได้เจอนั่นคือศพของเจ้าหนูน้อยเฟอร์บี้เสียงร่ำร้องของพวกเขาทำให้แจ็คกี้ที่อยู่คนเดียวหวาดกลัวเลยรีบมาหาในสภาพที่คลานหมอบตะเกียกตะกายตามพื้นจนมาเจอกับสิ่งที่เกิดขึ้นพวกเขาทั้งสี่ต่างมีน้ำตาและต่างตั้งคำถามว่าใครกันที่ทำแบบนี้หรือว่าหนูน้อยเฟอร์บี้จะพลาดท่าลงมาเองกระแทกตายสิ่งเดียวที่บ่งบอกได้คงจะเป็นกล้อง GoPro เนื่องจากมันยังทำงานอยู่พอเขาเปิดมาตรวจสอบดูหนูน้อยเฟอร์บี้ถ่ายมันเป็นระยะระยะเขาอยู่ด้านนอกเพียงลำพังคิดว่านานแล้วติดต่อคนด้านล่างก็ไม่ได้จะเข้าไปดูก็กลัวแมงมุมเขายังเอากล้องขึ้นมาถ่ายยังมีความสุขคิดว่าคงไม่มีอะไรแต่แล้วเวลาก็ผ่านล่วงเลยถ่ายอีกทีก็เป็นตอนดึกค่ำคืนนี้หนูน้อยต้องอยู่คนเดียวน้ำอาหารก็ไม่มีอุปกรณ์ติดต่อสื่อสารคนด้านล่างก็เอาไปหมดจะกลับบ้านขับรถก็ไม่เป็นเอาไงดีล่ะทีนี้เฟอร์บี้ยังคิดสนุกว่ามันเป็นการผจญภัยเดี๋ยวพวกนี้คนด้านล่างทั้งสี่ก็คงกลับขึ้นมาเองระหว่างที่นั่งดูพวกเขาทั้งสี่ก็ตั้งคำถามว่ามันเป็นไปได้ยังไงพวกเราลงมาด้านล่างไม่ถึงชั่วโมงแล้วมันจะมืดแล้วหรอนาฬิกาเพิ่งบ่ายสี่เองคลิปต่อไปของหนูน้อยเฟอร์บี้เขาตื่นมาในยามเช้าพร้อมอาการหิวกระหายไม่มีอะไรให้ทำนอกจากอ่านบันทึกของพ่อฮอปเปอร์ที่ถูกทิ้งเอาไว้ในรถร้าง3 วันแล้วที่หนูน้อยต้องอยู่คนเดียวไม่มีทั้งน้ำและอาหารเขาดูอิดโรยและหิวเป็นอย่างมากท้ายที่สุดหนูน้อยรวมใจกล้าเขาออกสำรวจรอบด้านจนไปเจอถ้ำถ้ำหนึ่งซึ่งมีเชือกห้อยอยู่มองลงไปก็เห็นก้นบึ้งมันไม่ลึกมากเท่าไหร่เขากลั้นใจสู้ท่องนะโมพุทโธสังโฆก่อนจะรวมใจกล้าปีนป่ายลงไปและเมื่อปีนลงไปได้ไม่นานสิ่งที่ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้นเชือกเส้นเดียวที่ห้อยชีวิตเขาอยู่ได้ขาดทำให้เขาตกลงมาและนั่นเป็นการจบชีวิตของหนูน้อยอย่างเศร้าโศกคนที่เหลือที่ได้รับชมต่างมีน้ำตากับสิ่งที่เกิดขึ้นและคำถามมากมายว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไม เมื่อเราลงมองไปด้านบนท้องฟ้ามันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดแสงที่ส่องลงมาเหมือนกับว่าดวงอาทิตย์ปรับเปลี่ยนตำแหน่งทุกๆวินาทีเลยทั้งที่พวกเขาเพิ่งลงมาไม่ถึง1ชั่วโมงเองถึงแม้จะมีคำถามมากมายที่ยังไม่ตกผลึกท้ายที่สุดก็ต้องตัดสินใจปีนขึ้นไปซึ่งงานนี้คาร่าก็ขอลุยอีกเช่นเคยเนื่องจากร่างกายเธอสมบูรณ์ที่สุดในบุคคลทั้ง4ที่เหลือแต่ก่อนจะขึ้นไปเทเลอร์ได้มอบเครื่องส่งสัญญาณ GPS เพื่อขอความช่วยเหลือมันจะใช้ได้ถ้าตรวจจับดาวเทียมคนทั้งโลกจะรู้ว่าพวกเขาอยู่ไหนคาร่าก็รับทราบและไปปีนขึ้นไปเมื่อเธอขึ้นไปไม่นานก็เจอกับกำแพงอากาศซึ่งมันไม่หนาแน่นเท่าไหร่ถึงแม้จะแปลกใจว่าทำไมแสงที่ส่องลงมามันมีการขยับเขยื้อนแต่เธอก็ปีนป่ายต่อไปจนไปถึงปากโพรงและรอบข้างทุกอย่างมันเปลี่ยนไปจากธรรมชาติที่เขียวชอุ่มแปลเปลี่ยนเป็นทุ่งร้างมีแต่เทือกเขาหินทรายไม่มีร่องรอยของรถหรือสิ่งมีชีวิตใดๆถึงแม้คาร่าจะตกใจแต่สิ่งแรกที่เธอต้องทำคือใช้เครื่องส่งสัญญาณ SOS ขอความช่วยเหลือให้คนมาช่วยแต่ส่งยังไงมันก็ยังไม่ติดเธอต้องเดินตะเวนเพื่อหาสัญญาณดาวเทียมเดินไปเดินมานานนับกิโลแต่เจ้าเครื่องบ้านนี้ก็ยังไม่ติดแทนด้านหน้าสิ่งที่เธอมองเห็นคือพายุทรายที่กำลังพวยพุ่งเข้าใกล้พร้อมกับบางอย่างบนท้องฟ้ารูปทรงสามเหลี่ยมที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเธอตะโกนหาเทเลอร์แต่ตะโกนยังไงเทเลอร์ก็ไม่ตอบสักทีเธอไม่รู้จะทำยังไงเครื่องบ้านนี้ก็ไม่ยอมติดเอาไงดีถ้ารอต่อไปพายุทรายคงจะถล่มเข้าสู่ร่างกายเธอเธอเลยต้องกลับไปที่เดิมณโพรงปริศนาที่พาเธอลงไปดำดิ่งใต้เปลือกโลกและเธอก็เรียกหาเทเลอร์บอกกับสิ่งที่เธอเจอบรรยายรายละเอียดให้ถี่ถ้วนแต่เพื่อนๆทั้งหมดกลับคิดว่าคาร่าหลอกลวงเนื่องจากทุกคนรู้ดีว่าเธอไปไม่ถึง5นาทีด้วยซ้ำแล้วจะเดินเป็นกิโลได้ยังไงคาร่าเล่าเท่าไหร่ก็ไม่มีใครเข้าใจเธอเลยเอากล้อง GoPro ที่ติดตัวไปด้วยให้ทุกคนดูความจริงที่ปรากฏในวิดีโอเอาซักแจ็คกี้เทเลอร์และวิสแปลกใจว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงทั้งที่เธอเพิ่งไปแป๊บเดียวซึ่งวิสก็ได้ถ่ายทำภาพจากด้านล่างก็เห็นชัดเจนว่าพี่สาวขึ้นไปแล้วก็ลงมาไม่ถึงวินาทีด้วยซ้ำหรือว่าเวลาด้านบนกับด้านล่างมันจะไม่เท่าเทียมกันนั่นก็อาจจะเป็นไปได้ถึงแม้มันจะดูเหลือเชื่อและเกินจริงแต่วิดีโอทั้งหมดนี้เป็นหลักฐานได้อย่างชัดเจนว่าเวลามันไม่เท่าเทียมซึ่งนั่นก็ทำให้เทเลอร์เริ่มตั้งสันนิษฐานว่าเชือกที่ถูกตัดขาดบางทีอาจจะไม่ใช่ฝีมือคนมันคงเป็นฝีมือของเวลาที่กัดกร่อนเชือกนี้ทำให้มันผุพังในขณะที่เทเลอร์กำลังใช้ความคิดวิสก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากดูนั่นคือ GoPro ของเฟอร์บี้ถึงแม้พี่ๆไม่อยากให้เธอดูศพจากภาพในวิดีโอ แต่วิสก็สังเกตได้ว่าวิดีโอมันมีอะไรบางอย่างและเมื่อกรอดูดีๆก็เห็นว่าเจ้าหนูน้อยยังไม่ตายทันทีที่ตกลงมาเขายังตะเกียกตะกายและใช้วอติดต่อไปหาพวกเขาซึ่งนั่นก็พิสูจน์ได้เลยว่าคนที่ขอความช่วยเหลือคือหนูน้อยคนนี้แต่แล้วกลับมีใครบางคนเดินเข้ามาและใช้หินทุบเจ้าหนูน้อยเฟอร์บี้จนเขาเสียชีวิตนั่นก็แปลว่าในถ้ำนี้ไม่ได้มีแค่พวกเขามันเริ่มจะน่ากลัวไปทุกทีฉะนั้นก็ไม่รีรอคาร่าไปปีนขึ้นไปด้านบนอีกครั้งเพื่อดูว่าเวลามันต่างกันจริงไหมและเมื่อเธอปีนขึ้นไปได้ไม่ไกลจู่ๆก็มีบางสิ่งปรากฏอยู่เหนือท้องฟ้ามันเปรียบเหมือนกับดวงจันทร์ที่กำลังตกลงมาวัตถุสีดำเริ่มเข้ามาใกล้และมันก็ปักลงพื้นดินเปรียบเสมือนเสาและมันก็เกิดการ cast off กระจายร่างตัวเองแปรสภาพแปรเปลี่ยนเป็นบันไดคาร่ารีบจับวัตถุที่ว่าใช้มันในการปีนป่ายลงไปด้านล่างเพราะว่าไม่รู้ว่าใครหย่อนมันมาไม่เคยเจอบันไดที่ไฮเทคแบบนี้มาก่อนและแล้วก็มีมนุษย์ประหลาดค่อยๆออกมาจากด้านบนลงมาหาพวกเขาร่างกายเต็มไปด้วยเกราะและหน้ากากปกปิดใบหน้าเทคโนโลยีมากมายติดไปทั่วทั้งตัวการมาของเขาว่าแปลกใจแล้วแต่มีบางสิ่งกำลังคืบคลานเข้าใกล้เปรียบดังมนุษย์ถ้ำที่พุ่งกระโจนเข้ามาทำร้ายชายชุดเกราะซึ่งชายชุดเกราะก็มีอาวุธชั้นดีสามารถปิดผนึกและฝังมันจมดินโดยที่ไม่ทำลายชีวิตมันและชายชุดเกราะก็ได้เก็บบันไดไฮเทคของเขาไปด้วยพวกเธอทั้งสี่หวาดกลัวผู้ชายคนนั้นเนื่องจากเขามีอาวุธติดตัวพยายามสื่อสารชายชุดเกราะก็ไม่โต้ตอบพวกเขาเลยวิ่งหนีอยู่ใกล้สื่อสารไม่ได้จะเป็นอันตรายมากน้อยแค่ไหนวิ่งต่อไปไปตามเส้นทางพยุงร่างกายที่บาดเจ็บของแจ็คกี้ไปด้วยจนไปเจอกับร่างของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งสภาพน่าจะเพิ่งตายและเมื่อดูใกล้ๆก็ต้องตกใจนั่นก็เพราะว่าผู้หญิงคนนี้คือแม่ของฮอปเปอร์เธอเพิ่งตายได้ไม่นานและที่ใกล้ๆนั่นเองก็มีชายอีกคนนอนตายโดยมีมนุษย์ถ้ำห้อมล้อมน่าจะเป็นฝีมือของมนุษย์ถ้ำที่ฆ่าชีวิตพวกเขาและเมื่อมนุษย์ถ้ำเหล่านั้นได้เห็นพวกเขามันก็พุ่งกระโจนเข้ามาเทเลอร์ที่เป็นผู้ชายคนเดียวรีบต่อสู้กับพวกมันเขามีทั้งสติปัญญาแต่พละกำลังด้อยกว่าพวกมันมีถึงกัน3ตัวเทเลอร์เป็นฝ่ายแพ้พ่ายในการประลองฝีมือแต่นั่นก็สามารถถ่วงเวลาให้สามสาวที่เหลือวิ่งหนีได้สาวๆรีบวิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอดหลบซ่อนตามซอกหินเพื่อสังเกตว่ามนุษย์ถ้ำเดินจากไปแล้วพวกเขาก็เลยกลับมาช่วยเหลือเทเลอร์ที่อยู่ในสภาพสะบักสะบอมและขาดลมหายใจไปคาร่าเห็นแฟนหนุ่มนอนตายในอ้อมกอดของเธอถึงขั้นหลั่งน้ำตาและวิงวอนขอร้องต่อพระเจ้าภาวนาว่าสิ่งนี้เป็นแค่ความฝันทันใดนั้นเองชายชุดเกราะก็โผล่มาเขาไม่สนใจพวกเธอเลยชายชุดเกราะดิ่งตรงไปที่บ่อน้ำนำเครื่องมือมากักเก็บน้ำเหล่านั้นก่อนจะเดินจากไปโดยไม่แม้แต่เลวแลพวกเขาคาร่าร่ำไห้อย่างสิ้นหวังชายชุดเกราะหันกลับมาเห็นสภาพผู้หญิงแบบนี้เขาเลยทำบางสิ่งนั่นคือการลากตัวเทเลอร์ไปซึ่งคาร่าไม่ยอมชายชุดเกราะเลยซัดหน้าเธอให้ลอยละล่องก่อนจะลากตัวเทเลอร์ไปสู่บ่อน้ำใต้ถ้ำและคาร่าก็เริ่มพอเข้าใจว่าชายชุดเกราะทำสิ่งใด นั่นก็เพราะว่าบาดแผลของเทเลอร์เริ่มสมานและหายดีอย่างกับเป็นน้ำอมฤตที่ทำให้ชีวาที่วายไปกลับคืนสู่ร่างและจังหวะนั่นเองมนุษย์ถ้ำก็ได้กลับมาชายชุดเกราะก็เริ่มตั้งการ์ดพยายามต่อสู้กับพวกมันเขาที่มีชุดเกราะพร้อมด้วยอาวุธเข้าไปประจันหน้ากับมันแต่แล้วมนุษย์ถ้ำก็กลับทำบางสิ่งนั่นคือการถอดหน้ากากชายชุดเกราะทำให้ชายชุดเกราะเริ่มกระอักกระอ่วนคาร่าเห็นท่าไม่ดีเลยหยิบอาวุธที่ตกอยู่บนพื้นยื่นให้กับชายชุดเกราะทำให้ชายชุดเกราะสามารถเผด็จศึกได้อย่างง่ายดายเทเลอร์ตื่นขึ้นมาหลังจากหมดลมเห็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องผวากับการต่อสู้ประจันบานที่เห็นอยู่และชายชุดเกราะก็เป็นฝ่ายคว้าใจแต่ร่างกายของเขาก็สะบักสะบอมเขาเริ่มหายใจโรยรินหลังจากไม่มีหน้ากากถึงแม้เทเลอร์จะเอาหน้ากากกลับมาแต่มันก็ดูเหมือนว่าจะสายเกินไปอุปกรณ์บนข้อมือของชายชุดเกราะได้บ่งบอกว่าเขากำลังจะหมดลมอุปกรณ์ที่ตึงคอมนุษย์ถ้ำก็มีเสียงแจ้งเตือนว่าแบตกำลังจะหมดและมันก็ดับไปเป็นเพราะว่าพลังงานในชุดเกราะเริ่มร่อยหรอพวกเขาทั้งสี่ที่เหลือได้มาห้อมล้อมชายชุดเกราะเพื่อไต่ถามว่านายคือใครชายชุดเกราะพูดไม่เป็นภาษาพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ก่อนที่เขาจะใช้เครื่องมือส่งสัญญาณสแกนหน้าของพวกเขาและทำให้ pop-up ข่าวได้ออกมามีความว่าการหายตัวไปของเด็กทั้ง5ทำให้ครอบครัววันหายไปแล้วนานนับปีก็ยังไม่กลับมาและชายชุดเกราะก็ได้แสดงอย่างอื่นด้วยนั่นคือวิวัฒนาการของมนุษย์มนุษย์ไม่อาจอยู่บนโลกนี้ต่อไปได้ในปี 2018 มนุษย์ได้สร้างยานอวกาศเพื่อทำให้มนุษยชาติออกไปจากโลกใบนี้เนื่องจากโลกใบนี้ไม่มีทรัพยากรที่ทำให้มนุษย์ดำรงอยู่ต่อประชากรโลกในอนาคตกลายเป็นมนุษย์อวกาศเช่นกับชายชุดเกราะผู้นี้และแล้วภาพวิดีโอโฮโลแกรมก็ได้ดับไปพร้อมกับลมหายใจของชายชุดเกราะพวกเขาทั้งสี่ต่างงงกับภาพที่เห็นได้เริ่มตีความว่านี่มนุษยชาติไปถึงขั้นไหนแล้วพวกเขาติดอยู่ในนี้ไม่นานแต่โลกภายนอกมันหลายผ่านนานนับปีเป็น10 ปีร้อยปีด้วยซ้ำเทเลอร์ชายเดียวที่หลงเหลืออยู่เริ่มคิดทำอะไรบางอย่างถึงแม้ด้านนอกจะเปลี่ยนแปลงไปแต่เราทั้งสี่คงจมอยู่ที่นี่ไม่ได้เลยเริ่มออกสำรวจอีกครั้งเช็คให้มั่นใจว่าภายใต้โลกนี้ไม่มีอันตรายโดยการหยิบปืนของชายที่ตายในถ้ำนี้คาดว่าจะเป็นพ่อของฮอปเปอร์และออกสำรวจเพียงลำพังและแล้วตามเส้นทางที่เขาได้เห็นมีแสงเรืองรองปรากฏอยู่เบื้องหน้าพร้อมกับชายที่เขาออกค้นหานั่นคือดร.เจสันฮอปเปอร์ที่กำลังนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นเนื่องจากร่างกายเขามีบาดแผลเทเลอร์ได้ทักหาอาจารย์ว่าเกิดอะไรขึ้นฮอปเปอร์ก็บอกกล่าวว่าณที่นี้คือมิติพิศวงซึ่งในถ้ำนี้มีสิ่งหนึ่งที่น่าอัศจรรย์นั่นคือน้ำพุแห่งความเยาว์วัยที่ถูกเล่าขานเป็นตำนานเป็นน้ำอมฤตที่เยียวยาชีวิตแต่การจะได้มาก็ยากซะเหลือเกินเนื่องจากในถ้ำนี้มีมิติเวลาที่ซับซ้อนในทุกช่วงของถ้ำเวลาที่ไหลเวียนไม่เท่ากันมันมีทั้งอารยธรรมกรีกอียิปต์อดีตปัจจุบันและอนาคตซับซ้อนปนเปเต็มไปหมดเป็นป้อมปราการไม่ให้ผู้คน ได้น้ำอมฤตไปง่ายๆและถ้ำแห่งนี้เองแหละที่ครอบครัวฮอปเปอร์ตามหามาเนิ่นนานพ่อและแม่น้องสาวของเขาติดอยู่ในนี้ในระหว่างที่ทั้งสองสนทนาฮอปเปอร์ก็หมดเรี่ยวแรงไปทุกวินาทีเลือดกำลังไหลนองในส่วนของแจ็คกี้เธอได้ใช้น้ำอมฤตเยียวยาตัวเองรักษาขาที่หักจนสามารถกลับมาเดินเหินอย่างปกติแต่เมื่อพวกเขาหายดีได้มนุษย์ถ้ำก็หายดีได้เช่นกันเนื่องจากมีเลี้ยวล้อนำน้ำเหล่านี้ไปรักษามนุษย์ถ้ำกำลังจะมาจากการพวกเขาฮอปเปอร์รู้ตัวดีว่าอยู่ต่อไปคงรอดได้ไม่นานเขาเลยยอมสละตนขอปืนจากเทเลอร์ใช้ตัวเองเป็นป้อมปราการเตรียมต้อนรับภัยที่คลืบคลานเปิดโอกาสให้เด็กๆที่เหลือหนีรอดออกไปซึ่งคาร่าก็ได้คว้าบันไดไฮเทคเปิดมันขึ้นมาถีบตัวเองขึ้นสู่ด้านบนเธอเป็นคนแรกที่ปลายปีนขึ้นไปแต่เบื้องบนมันกลับแปรเปลี่ยนจากช่องโพรงที่ว่างเปล่ามันกลายเป็นน้ำที่กำลังไหลเวียนเธอไม่รู้จะทำยังไงดีด้านล่างก็มีศัตรูด้านบนก็เป็นน้ำคาร่าตัดสินใจเอื้อมมือขึ้นไปและแล้วไม่นานก็มีบางสิ่งกระชากเธอขึ้นไปด้านบนมือปริศนาอันยาวเหยียดลากตัวคาร่าไปก่อนที่บันไดไฮเทคจะถูกปิดโดยมนุษย์ถ้ำที่อยู่เบื้องล่างเทเลอร์แจ็คกี้และวีสคงคิดแค่ว่าคงต้องตายด้วยฝีมือของเหล่ามนุษย์ถ้ำเหล่านี้ไม่มีโอกาสแม้แต่วิ่งหนีร่างกายก็กระแทกอย่างหนักจนลุกขึ้นไม่ไหวทั้งจุกและเจ็บแต่แล้วในจังหวะนั้นเองกลับมีเส้นสายบางอย่างดิ่งลงมาจากชั้นบนมันค่อยๆคลืบคลานพันตัวพวกเขาทั้งสามและลากพวกเขากลับขึ้นไปด้านบนมนุษย์ถ้ำก็ได้แต่งงว่านั่นมันคืออะไรเทเลอร์แจ็คกี้และวิสเองก็งงจนพวกเขาถูกลากกลับขึ้นไปด้านบนคนที่รอต้อนรับนั่นคือคาร่าที่อยู่ในยูนิฟอร์มใหม่เทคโนโลยีใหม่ๆถ้าหากมนุษย์ยังไม่สูญพันธุ์มนุษย์ก็พร้อมช่วยเหลือเพื่อนและเมื่อเข้าใจกลไกมิติเวลาน้ำอมฤตก็เป็นสมบัติชั้นดีที่มนุษย์จะใฝ่หาและเมื่อมีเทคโนโลยีล้ำอนาคตพวกเขาก็เริ่มเยียวยาคนที่ตายในถ้ำไม่ว่าจะเป็นหนูน้อยเฟอร์บี้ดร.เจสันฮอปเปอร์และครอบครัวของเขาถูกชุบชีวิตด้วยน้ำอมฤตนั่นก็เพราะว่ามนุษย์จะไม่ทิ้งกันตราบใดที่มนุษย์ยังเป็นสัตว์สังคมและแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 6.3 เต็ม 10 คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย